คุยอะไรกันลูก <laughs> เข้าใจไหม เข้าใจไหม ตัวเล็กนี่น่าจะแสบน่าดูเลยนะ คุยกับพี่รู้เรื่องนะ อยากรู้จักคุยนะ ยิ้มหวานด้วย เก่งจังเลย รักพี่เนี่ย รัก เอ๊ะ พี่เอ็นจีมาถ่ายใกล้ๆน้องหน่อยค่ะ มาอยู่ใกล้ๆสิคะ ไหนดูซิหน้าเหมือนกันไหม เอ๊ะ โอ้รักกัน <laughs>